สวัสดีครับอาเพลิด
อาต้องการคำอธิบาย
ผมไม่มีคำอธิบายครับ
เธอจะไม่มีคำอธิบายไม่ได้ เธอจะต้องบอกอาให้เข้าใจว่ารูปพวกนี้มันคืออะไร
คุณอาอยากจะได้ยินความจริงหรือคำโกหกล่ะครับ ถ้าเป็นความจริง คุณอาอาจจะรับไม่ได้แต่ถ้าคำโกหก คุณอาอาจจะสบายใจครับ
อ๋อ นี่หมายความว่าเธอยอมรับใช่ไหมว่าเรื่องระหว่างเธอกับหนูดาวมันเป็นเรื่องจริง จะเงียบแบบนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม บอกอามาเดี๋ยวนี้ บอกมา
คุณอาครับ คุณอา คุณอาเป็นอะไรครับ คุณอาครับ
หมอให้ยาไปแล้ว ยังไงให้คนไข้พักผ่อนเยอะๆนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวผมจัดการต่อเอง
ธวัฒน์
ครับ
อาคงเปลี่ยนใจให้เราไม่หย่าไม่ได้แล้วใช่ไหม
ผมขอโทษนะครับคุณอา
งั้นอาถามจริงๆว่าทำไมต้องเป็นหนูดาว
เพราะหนูดาวเป็นคนที่รู้จักผมดีที่สุดครับ ไม่ว่าผมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่า หนูดาวเขาจะยอมรับ ในความเป็นตัวผม
เฮ้ยพี่พลาด เป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าซีดอย่างเงี้ย
อาเพลิดความดันขึ้นครับ
โอ้ยตายละ
ยังไม่ตาย แล้วฉันก็จะไม่ตายง่ายๆด้วย ไปตะวัดกลับไปได้ละไม่เป็นไรละ
ครับ คุณอาสวัสดีครับ
ได้โปรดเถิดเธอ ช่วยมอบความมั่นใจ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ